เริ่มต้นที่ไดโกโคบายาชิ รับบทโดยตัตสึโอชิมะนักเล่นเชลโลที่ประสบปัญหาในอาชีพการงาน และเพิ่งถูกเลิกจ้างจากวงออเคสตราในโตเกียว หลังจากที่เขาตัดสินใจกลับบ้านเกิดในเมืองชนบทของญี่ปุ่น ร่วมกับภรรยาของเขา มิชิโกะ รับบทโดยคิมิโกะโย เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในระหว่างที่เขากำลังหางานทำ เขาได้พบกับโฆษณาในหนังสือพิมพ์ ที่เกี่ยวกับงานที่เรียกว่า การเตรียมตัวของผู้ตาย ซึ่งไดโกะในตอนแรกเข้าใจว่ามันคือการทำงานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว หรือการพักผ่อน แต่เขาก็ได้พบว่ามันคือการจัดการพิธีการศพ และการเตรียมงานให้กับผู้เสียชีวิต ไดโกะตัดสินใจรับงานในบริษัทที่เขาคิดว่าเป็นแค่การจัดการงานด้านศพทั่วไป โดยไม่รู้ลึกถึงการดำเนินงานจริง ๆ เมื่อเขาเริ่มต้นการฝึกฝน เขาได้เรียนรู้ว่าการจัดพิธีศพนั้นไม่ใช่แค่การจัดงานที่ทุกคนมองว่าเป็นภาระ แต่เป็นการให้เกียรติแก่ผู้เสียชีวิตและครอบครัวของเขา เมื่อไดโกะเริ่มทำงานในสายอาชีพใหม่ เขาเผชิญกับความอึดอัดจากครอบครัว โดยเฉพาะจากพ่อของเขา ที่เคยทำงานในอาชีพที่แตกต่างไป และไม่เห็นด้วยกับงานใหม่ของลูกชาย พ่อของเขายังไม่เคยยอมรับการทำงานที่เกี่ยวข้องกับความตาย และคิดว่ามันเป็นการกระทำที่ต่ำต้อยและไร้ค่า ไดโกะเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเขาต้องจัดการกับศพของคนที่เขารู้จัก บางครั้งเขาเจอผู้เสียชีวิตที่เป็นเพื่อน หรือคนรู้จักที่เขาเคยมีความสัมพันธ์ด้วย ความรู้สึกของเขาต่อการสูญเสียเริ่มท่วมท้น และทำให้เขาตั้งคำถามถึงชีวิตของตัวเอง ความไม่แน่นอนและความเศร้าของการจากไปของบุคคลที่เขารู้จักส่ง